สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงเนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่เธอเนี่ยอายุเพียง 14 ปีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถทำหน้าที่ในการเป็นนางเอกหมอลำเนี่ยได้ดีมากๆ ทั้งความสามารถแล้วก็การพัฒนาการต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็โดดเด่นมากจริงๆนะคะ จนทำให้ปัจจุบันเนี่ยเธอเนี่ยก็มีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเธอเนี่ยน่าจะอนาคตไกลมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ทุกๆสัปดาห์เลย แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการซื้อบัตรเข้าชมกันนะคะ แล้วก็ในแต่ละไลฟ์กลุ่มปิดเนี่ยนะคะ ก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป ก็คือเป็นละครนั่นเองนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างชื่นชมว่าแต่ละเรื่องเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบว่าครบรสมากๆเลย รวมทั้งการแสดงนะคะของแต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้แบบว่าแฟนๆนะคะที่ซื้อบัตรเข้าชมกลุ่มปิดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกๆไลฟ์เลยนะคะ แล้วก็สำหรับไลฟ์ล่าสุดนะคะสำหรับไลฟ์ที่ 37 นี่เองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างพูดถึงกันอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับบทละครรวมทั้งการแสดงต่างๆเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์ที่แฟนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชมจริงๆนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเราเนี่ยก็มักจะเห็นถึงบรรยากาศของการไปซ้อมนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีการซ้อมเพลง ซ้อมละครอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ รวมทั้งพี่ๆในวงเนี่ยก็จะมีการไลฟ์สดเนี่ยนะคะ ให้เราเนี่ยได้เห็นกัน รวมทั้งมีการถ่ายคลิปต่างๆเนี่ยนะคะ ลง YouTube นั่นเองนะคะ ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นถึงบรรยากาศการซ้อมนะคะ ของคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับไลฟ์ล่าสุดเนี่ยนะคะไลฟ์ที่ 37 เนี่ยเราก็ได้เห็นยูกิ เพ็ญผกาเนี่ยนะคะ มาในอีกหนึ่งลุคก็คือเป็นลุคที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างชื่นชมนะคะสำหรับการใส่ชุดเอี้ยมของเธอนี่เองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะที่เธอใส่ออกมาแล้วเนี่ยก็คือดูน่ารักสมวัยมากๆเลยแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการชื่นชมกันนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยแฟนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงว่าเธอเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เวลาอยู่บนเวทีเนี่ยเราก็จะเห็นเธอเนี่ยแต่งหน้าแต่งตัวทำผมต่างๆเนี่ยก็คือดูโตมากๆ แต่ว่าพอเธอเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่บนเวทีเนี่ยเธอก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่น่ารักสดใสสมวัยมากๆเลยสำหรับลุคนี้เนี่ยนะคะ เราก็ได้เห็นถึงบรรยากาศการซ้อมต่างๆนะรวมทั้งก็ได้มีภาพบรรยากาศการซ้อมไลฟ์ที่ 37 เนี่ยนะคะ มาโพสต์ที่แฟนเพจของคณะหมอลำเสียงวิหคด้วยนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงมากๆเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้ซึ่งเราเนี่ยก็ได้เห็นถึงยูกินะคะในอีกหนึ่งลุคนั่นเองนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างชื่นชม ก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยนะคะในบรรยากาศการซ้อมเนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่ สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ก็มีการพูดคุยเล่นกันนะคะ กับพี่ๆในวงนั่นเองนะคะ เราเนี่ยก็จะได้เห็นบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยผ่านการไลฟ์สดของพี่ๆต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการถ่ายคลิปลง YouTube นั่นเองนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันนะคะ เกี่ยวกับเบื้องหลังนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะเห็นนะคะ คณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยขึ้นแสดงที่เวทีเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีการซ้อมทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นแสดง แล้วเราเนี่ยนะคะก็มักจะได้เห็นถึงบรรยากาศการซ้อมที่สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ผ่านการชมไลฟ์สดหรือว่าชมคลิปตาม YouTube ต่างๆ นั่นเองนะคะ ที่พี่ๆเนี่ยก็ได้เอามาลงนั่นเอง แล้วเราเนี่ยก็มักจะเห็นยูกิ เพ็ญผกาเนี่ยนะคะ มาในลุคต่างๆ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างชื่นชมในความน่ารักสดใสสมวัยของเธอนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ